อะไรคะคุณพิเชษฐ์
โพด
<laughs> อ่ะอันนี้ใครคะ <laughs> เอาเข้ากล้องหน่อยจะลง YouTube นะคะมื้อนี้เฮามากินหยังค่ะ อันนี้ อันนี้ยายจันยายจันอิ่มยัง ยายจันอิ่มยัง ยายมูนอิ่มยังแซ่บบ่ แซ่บบ่ยาย ให้ยายกินก่อนนะคะเฮาจังกิน มื้อนี้ได้อิหยังน้องฟ้า หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ เอายายเอา ป้า เอายายแล้วแล้วแล้ว
โอ้ยหลายอยู่
เออ ยายมากินป้ากินเลย แซ่บบ่ ยายมูนกินก่อน บ่แซ่บเบิด บ่แซ่บแต่เบิด <laughs> กินเนื้อย่างกันเถอะ นี่มีอีกยายนี่เอาอีกบ่ตอนนึง
บัว
โอ้แต่มันมันมันอย่าเอาเถอะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ติดตรงโควิด ไม่ได้เลย อืมค่ะ
เปิดแอร์โอ้ยใจป่า
เป็นอย่างยาย
เปิดแอร์
อืมบ่ถือกับบ่ต้องเปิด บ่ กินสิหนู เนาะ ไม่กินแล้วบ่ กินแล้วบ่
อืมจริง
กินไป
แต่เริ่มอิ่ม
แม่ชอบกินแบบว่า จิ้มจิ้มแบบจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย
แม่กาลเกตพอนารูโตะ
ฮะ
เขาเริ่มถ่ายแล้ว
กาลเกตไหนลูก
พรหมลิขิตอะ
อ๋อ
ภาคสองภาคสอง พระเอกกับนางเอกคนเดิม
หืม
พระเอกกับนางเอกคนเดิม
กาลเกตเหรอ
ไม่ใช่การะเกดแล้วเป็นแม่หญิงพุตาน
หืม ไม่อยู่
แม่หญิงพุตานกับกับ ปิ๊ด
อืม
ลูกของแม่การะเกด
อ๋อก็คือรุ่นลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ายังยังเอาตัวละครเดิมมาก็คือเป็นพระเอกกับนางเอกเหมือนเดิม
แบบ อืม น้องผ้าขี้ริ้วเอาลงให้แม่ยัง โอ้โอ้ ยุงกัด โอ้ยยุงตัวบักไงพ่อใหญ่ระวังยุงกัดเด้อ ยายนั่นโอ้โดนมือแม่เดี๋ยวแม่ตักเองลูก เอาไว้ในหม้อมันอร่อย อืม อร่อย แซ่บ อืม ยุ่งไหม พ่อไปไหนอะอาบน้ำเหรอ อืมยุง ยายผักขี้ริ้วแซ่บแล้วบ่ ผักขี้ริ้วแซ่บแล้วบ่ ไม่บ่ ป้าเห็นบ่มันผักขี้ริ้วบ่ เหมือนยังหนู เอาลงอีกลูกแม่เอามาหลายอยู่นะผักขี้ริ้วอะ เอาลงให้ยายกิน แซ่บ นี่เด็กนี่เด็กอายา อ่า เยี่ยมูลไม่แซ่บ ดูหน้าคนไม่แซ่บนะคะ <laughs> อาจารย์ยิ้มละบอ อาจารย์เอ้ยยิ้มยัง ยิ้มแล้ว แซ่บบอ อ่าแซ่บ
แม่อันนี้คือใส่
อืม โอ้ยยุงกัดแม่ ไปข้างล่าง เดี๋ยวนะลูกให้มันเดือดเดือดก่อนนิดนึง อ่ะกินเลย ซุปอันนี้ไว้ข้างล่าง อืมอันนี้ท้องปลาปลาอะไรหนู เขาเรียกปลาอะไรปลากระพงบอก
คุณเป็นตัวของคุณนั่นแหละค่ะ
ปลาอะไรนะ
น้ำหวานมีสตินะคะเพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไป
วะ เป็นไส้ตา
คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ อย่าเลย เป็นตัวของตัวเองดีกว่าดิฉันช่วยคุณได้ ฉันรู้ว่าคุณมีปัญหา
อืม แบบ
คุณไม่ใช่พ่อปู่
มาเด้อจ้ะกินน้ำกัน แซ่บๆซื้อหมูกระทะให้ตากับยายกินแล้วก็มื้อนี้ พากันอยากกิน
มนุษย์เนี่ย
แซ่บบ่เนาะ
ตัวเหม็น
แซ่บบ่
อืม
แค่นี้ก่อนนะคะ